เราเนี่ยชื่อส้ม ส่วนดำเนินน่ะ ชื่อนาย นี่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 ส้ม นี่วิทิต นี่พี่นุกูลพี่เขาไม่ได้ไปดูนายตอนอยู่โรงพยาบาลอืมแล้วนั่น ไอ้จ๋อย
จ๋อย
นี่โอเคโอเค เอ๊ะ เอา อ่ะ
อีกทีอีกที
อีกทีนะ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 อีกที
อ่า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 
อ่า
นะ ส้ม
อ่า
ดำเนิน
อืม
วิทิต
ทิศ
พี่นุกูลไอ้จ๋อย
นะ
นี่
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
รู้จักแล้ว ก็เรียน เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ปีหนึ่ง เมื่อกี้เข้ามาก็จับไปทีหนึ่งแล้วมือเนี่ยเนี่ยมือเนี่ยเอาไหมเอาจับจับจับอ่ะจับอีกก็ได้
เฮ้ยส้มก็คนมันจำไม่ได้อ่ะหมอเขาก็บอกว่าอาจจะสองสามวันหรือไม่ก็อาทิตย์หนึ่งอ่ะใช่ไหม
เออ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 โทษทีว่ะ
ใช่ใช่
ลืมไปพี่
ไอพี่พี่แต่แต่ทำไมทำไมทีคุณวาอะไรเนี่ยทำไมมันจำได้วันนัดไม่กี่โมงฮะใช่ไหมพี่นุกูลใช่ไหม
อ้าวใช่ใช่
เออเออเอองั้นเอางี้ ก็ดูมันนิดนึงนะถ้าอาการไม่ดีขึ้นก็ส่งโรงพยาบาลโรงเก่าอะนะเขาจะได้รักษาต่อเนื่องนะ
อืม อืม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 
ขอค้านพี่
ลองปะ
อะไรไว้จอย
ไม่ได้เลยพี่โอ้ยแบบว่าวิ่งวุ่นกันทั้งโรงพยาบาลเลยนะพี่แบบอายเขามากเลยพี่ดูมีนี่ด้วยนะมีนี่เสื้อเหลืองเกงส้มเงี้ยแล้วเกงนอนด้วยแบบว่าป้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 าโอ้โหแกว่งแบบเห็นกันหมดเลยอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่พี่
โอ้โห
แล้วพวกเราไอ้นะเกือบโดนข้อหารักษาแล้วเบี้ยวดีนะพวกเราเคลียร์ทันน่ะใช่ไหม
เอางี้ไหมพี่
อะ
ผมว่านะ ให้เขานอนที่บ้านเขาแหละ จ้างคนมาดูแลซะ
อ่า
ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรไปหาคุณหมอที่ดูแลเขาอะดีไหมดีไหม
อ่า
เอางั้นเหรอ อ่ะตกลงเอาตามที่ส้มว่าแล้วกันนะเอางั้นถ้าอาการไม่ดีขึ้นก็ส่งโรงพยาบาล
อืม
ไปเร็วๆนะ พี่นุกกู
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
โดนเลยไม่ทักดีกว่า
เฮ้ย ดีไหมวะไอ้คุณดำเนิน
ก็แล้วแต่วิทิตแล้วกัน
ส้มส้ม ส้มส้มสอมอส้มไม่โทรส้ม
ส้ม
นี่นี่นี่วิทิตนี่วิทิตนี่ส้ม
วิทิตนี่วิทิตนี่วิทิต
ขอโทษครับขอโทษ ขอโทษครับส้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออนั่งอยู่นี่แหละ
อ่า
อ้าว ไม่ทานอีกหน่อยเหรอลูกวา
ไม่แล้วค่ะ
วา ครึ่งหนึ่งของชีวิตคนแต่ละคนน่ะ มันไม่เหมือนกันหรอกนะลูกนะ มาได้มันก็ไปได้ แล้วมันอาจจะกลับมาได้อีก มันเป็นสัจธรรมของชีวิตลูก แบบคนที่เป็นเนื้อคู่กันเนี่ย บางคู่ก็อาจจะเป็นกันได้แค่ระยะเดียว เหมือนอายุยี่สิบห้าเนี่ยเราเป็นเนื้อคู่กับใครคนหนึ่ง แล้วมันมีเกณฑ์แค่สองปี ไม่ได้แต่งงานกันไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มันก็คลาดกันไป ทำบุญร่วมกันมาแค่นี้นะลูก
ทำไมมันช่างโหดร้ายจังล่ะคะแม่ มาให้เจอกันแล้ว ยังมาให้พรากจากกันไปอีกอะ
ว่า มันก็ไม่เสมอไปหรอกนะลูกนะ คลาดกันไปแล้วอาจจะมาเจอกันอีกก็ได้ลูก เออ อย่างเช่น ก่อนวามาแป๊บเดียวตะวัดก็โทรศัพท์มากลับมาจากเมืองนอกแล้วนะลูกนะ
พี่ว่าเขาดีกับวามากเลยนะคะแม่ วาสิคะร้ายกับเขาจัง วาคงไม่กล้ากลับไปหาเขาแล้วล่ะค่ะแม่
วา ตะวัดน่ะ เขาบอกแม่ว่า เขายังรักวาอยู่นะลูก แล้วก็รอวาอยู่ด้วย
แต่วา วาไม่ได้รักพี่วัดนี่คะแม่ วารัก เออ พี่วัดดีกับวามาตลอดอ่ะ เหมือนพี่ชายค่ะ
แม่ก็ไม่ได้บังคับนี่ลูก แม่เคยบังคับจิตใจวาเหรอลูก แม่แค่อยากให้ ลูกของแม่เนี่ย มีคนดูแลที่ดี รักลูกของแม่จริง แม่จะได้นอนตายตาหลับยังไงล่ะลูก วา แม่ห่วงวามากนะลูกนะ แล้วแม่อยากให้ ลูกของแม่เนี่ยอยู่ในโลกของความจริง ที่มีผู้ชายคนหนึ่งที่รักลูกมาก ขนาด ซื้อแหวนมั่นให้ลูก วันที่ลูกทะเลาะกันไง วันที่ตะวัดกลับมาจากภูเก็ตน่ะ แม่เห็นนะ
แต่ว่า วาไม่ได้รักพี่วัดแบบนั้นนะคะแม่
วาก็ให้ให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินสิลูก แม่ก็แม่ก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะลูกนะ แม่เอง แม่ก็ไม่รู้ว่า แม่จะมีชีวิต ดูแล วาได้ ได้มากอีกนานแค่ไหน แล้วก็ไอ้โรคหัวใจที่แม่เป็นอยู่อ่อนๆเนี่ย ตอนนี้ มันเป็นมากขึ้นหรือเปล่าแม่ก็ไม่รู้ แต่แต่แม่ก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะ หัวใจก็เป็นของลูก แต่หัวใจแม่สิ
โอ้ โถแม่คะ แม่ของวายังอยู่อีกนานนะคะนะแม่อย่าพูดอย่างนี้นะ
ก็ตอนก่อนที่พ่อวาจะตายแม่ก็พูดกับพ่อวาอย่างเงี้ยแป๊บเดียวพ่อวาก็ตายเลยอ่ะ
โอ้โหแม่ อืม
อ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะเอาอย่างนี้ เดี๋ยวลูก โทรไปหาพี่วัดหน่อยนึง นะลูกนะเพื่อแม่ นะจ๊ะคนดีนะลูกนะโทรนิดเดียวก็ได้ นะกลิ้งเดียว นะลูกนะโอเคไหมกลิ้งเดียวกลิ้งเดียว นะ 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 นะ
ค่ะ
นี่นี่เยี่ยมไปเลยนี่เป็นคนดี
ขอโทษนะผมจำไม่ได้จริงๆ
เห็นไหมก็จำไม่ได้เห็นไหมล่ะ
นี่นี่เอา
อ่าอ่า
คนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์
เออเอ้ยนี่พี่พี่
นะ
นะครับ
นี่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  จำพี่ได้คนเดียว พี่นุชาไง
โอ้ พี่
ชา
พี่อนุกูลพี่ชินุกูล
มาคนนั้นเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองคนนั้น
โอ้ยคนนี้จำได้พี่จ๋อย
เอ๊ะ สองคะแนน
คนนี้จำชื่อไม่ค่อยได้แต่รู้สึกว่าคนนี้ขี้หลีขี้หลุยหน่อย
แล้ว คนนี้
กิ๊ก
ตั้งใจดีๆนะตั้งใจ ว่าคนนี้ใครเอ่ย
จ๋อย
หนึ่งละอ่ะคนต่อไปคนต่อไป อันนี้พี่อะไรเอ่ย
พี่นุกูล ได้แล้ว
สองสองแล้วผ่านผ่าน อันนี้ ใครเอ่ย
อันนี้ก็ต้องเป็นวิทิตจรยาว
อ่ะทีนี้ทีนี้ทีนี้
นี่เหรอ
คนนี้ใครเอ่ย
ขนุน โอ้จำได้จำได้ส้มส้ม ส้มส้ม
ขนุน
นี่นี่นี่โต๊ะนายโต๊ะทำงานนาย
ทำงานแล้ว
นี่นี่เปิดไฟตรงนี้
อ๋อรู้นี่เปิดไฟรู้
อ๋อเหรอเหรอ
รู้แล้วรู้แล้ว
งั้นก็
พวกเรา Welcome to
ทำงานได้แล้ว
โอ้ย
ใช่เลย
มันอีก
ไปเลย
โอ้
จริงจริงเลย
พี่ขนุนแล้วผมทำอะไรดีครับ
กาแฟให้พี่เขาดิ
เออมาพี่ขนุนนี่นะ